อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอเดียช็อปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเรามีทองมาแจกลูกค้าค่ะ
นี่เลยนะคะ
คิวโชว์หน่อยค่ะลูก
นี่ค่ะนี่ค่ะกี่บงกี่บาทไปเดาเอากันเองนะคะ
วันนี้นะคะมีทองหลายเส้นเลยค่ะจำนวน1 บาทด้วยกันนะคะทุกคน เราจะขายทองกันในราคาพิเศษค่ะมีแหวนมีทอง
คุณไอเดียน่ารักจังครับผมชอบคุณไอเดียจังเอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าอย่ารบกวนคอมเมนต์ของเรานะคะขอ CF มาเยอะๆช่ำๆดีกว่าค่ะ อ่ะต่อไปนะคะแจกทองด้วย
ผมไม่ได้ป่วนนะครับผมชอบคุณไอเดียจริงๆ คุณไอเดียไลฟ์ต่อเถอะครับเดี๋ยวผมไว้จะมาเม้นไลฟ์หน้าเอ้ย
ได้เลยนะคะลูกค้าขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามของเรานะคะกระเป๋าใบนี้นะคะปักลายรูปดอกกุหลาบค่ะลูกค้าแถมยังเป็นผ้ากำมะหยี่อีกด้วยค่ะด้านในมีช่องใส่
ไอเดีย คอมเมนต์ปริศนามาอีกแล้ว บอกว่าแกสวยอยากคุยกับแกจะทักไปในบ้านเขียวนะ
อะไรกันนะจ๊ะ คุณตาล CF เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับใบนี้ขอบคุณมากเลยนะคะใบนี้ขายออกแล้วงั้นแม่ค้าขอพัก5 นาทีดื่มน้ำดื่มท่าแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
5 นาทีเจอกันค่ะ
แอดมินปิดไลฟ์ให้พี่ด้วย มันจะอะไรกันได้กันหนาฮะฉันขอดูหน่อยสิ ผมชื่อช็อปครับติดตามดูไลฟ์คุณไอเดียมานานแล้วผมชอบคุณไอเดียมากจริงๆไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพ ส่งมาแบบนี้เนี่ยร้อนตัวมิจฉาชีพชัวร์แก
ตอบกลับไปเลยแก
ต้องการอะไรจากฉัน มันส่งข้อความตอบกลับมาเลยอะ ผมต้องการทำความรู้จักกับคุณครับเรามาลองคุยกันดูไหมผมจะทักหาทุกวัน
เย้
ไม่ต้องไปสนใจหรอกคิวถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มาอีกนะแกก็ไม่ต้องไปอ่าน แอดมินเปิดไลฟ์ให้พี่เลยพี่จะไลฟ์ต่อแล้ว
โอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สรุปแล้วเนี่ยหล่อนพบรักกันในไลน์ใช่ไหมเนี่ยฮะแล้วเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วเจอกันหรือยังล่ะ
ถามซะยืดยาวเลยนะดีเหมือนกันฉันจะเล่าให้แกฟังทุกอย่างเลย ฉันจะบอกให้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจใหญ่มีบริษัทอยู่ที่ภาคใต้เลยนะและที่สำคัญน่ะกำลังจะนัดเจอกันวันอาทิตย์นี้แล้ว
โอ้ ฉันตื่นเต้นแทนแกจริงๆเลยแล้วถ้าเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมาเล่าให้ฉันฟังด้วยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โนนผู้ชายในชีวิตจริงของแกเนี่ยมาโน่นแล้วน่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายในฝันของฉันหรอกไม่สเปคสักอย่าง
งั้นถ้าแกไม่ชอบเนี่ย ฉันขอได้ปะ
อย่าเอาไปเลย
สวัสดีครับสาวๆคุยอะไรกันอยู่ครับพี่ซื้อขนมกับน้ำมาฝากเห็นว่าไลฟ์สดตั้งหลายชั่วโมงแล้วอ่ะน่าจะหิวนะ
โอ้ยดีเลยค่ะ
พี่ฟุ๊กคะถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยพี่กลับไปก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวฉันกับพิวต้องไปไลฟ์ขายของต่อ
ถ้าทำงานเสร็จเนี่ยเราสามคนไปกินหมูกระทะกันไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ฉันว่า
โอ๊ยดีเลยค่ะคุณฟุกเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะได้กินหมูกระทะกันสองคน
พอแล้ว
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
ไว้เจอกันนะคะ เฮ้ย
กลับได้สักที
นี่ไอเดียคุณฟุกเขาออกจะเป็นคนดีขนาดนั้นทำไมแกไม่ชอบเขาอะไปมัวแต่ชอบคนในไลฟ์อยู่นั่นแหละอุ้ย
ฉันว่าเคมีมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่อ่ะฉันชอบแบบเกาๆพี่ฟุกเข้มเกินไปฉันไม่ชอบ
เดี๋ยวฉันจะขยี้หัวมันนั่นแหละ
ไปทำงาน
อ๋อไปไปไปไว้ขายของก่อนขนมคุณฟุกน่ากินน่ากิน
ไปก่อนแล้ว
ไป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 
ถึงแล้วครับน้องไอเดีย
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ช็อปที่มาส่ง
เออ น้องไอเดียครับ พี่ว่าเราทั้งสองคนก็คุยกันมานานแล้วน้องไอเดียอยากที่จะ คบหาดูใจกับพี่ไหมครับพี่อยากนะ
พี่ช็อปพูดจริงเหรอคะ ค่ะงั้นต่อไปนี้เราสองคนเป็นแฟนกันนะคะ
จริงเหรอน้องไอเดีย ขอบคุณนะ
โอ้โห ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แค่ไปเจอตัวผู้มาไหนมาเล่าให้ฟังซิเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฉันอะคุยกับคุณช็อปแล้วนะเขาอะเป็นนักธุรกิจเหมืองแร่อยู่ที่ภาคใต้บริษัทเขาใหญ่มากเลยนะแก และที่สำคัญเขาบอกฉันว่าเขาจะขึ้นมาหาฉันที่เชียงใหม่ทุกเดือน
โอ้ยนี่ไอเดียแกดูเขาดีหรือยังว่าเขาเนี่ยมีเมียซุกไว้หรือเปล่า
ก็ดูดีแล้วสิเพราะเขาเป็นคนบอกฉันเองว่าเขาโสด
แล้วแกก็เชื่อเขาเนี่ยนะ
เอ้าก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิการที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งนะมันต้องเริ่มจากการไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนเป็นอันดับแรกแกไม่เคยมีแกไม่รู้หรอก
ก็ฉันไม่เคยมีไง
ก็ถูกต้องอยู่แล้วไงฉันถึงอยากจะบอกแกนะว่าคุณช็อปเนี่ยฉันโทรไปหาเขาเมื่อไหร่เขารับสายฉันตลอดไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนเขาก็รับแล้วก็บอกว่าคิดถึงฉันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่ฟุกสุดหล่อของฉันล่ะแกเอาไปไว้ตรงไหนฮะ
พี่ฟุกก็ไว้ที่เดิมไงฉันไม่เคยทำตัวเลยนะว่าฉันรักกับพี่ฟุกอะพี่ฟุกคิดไปเองทั้งนั้นแหละ
ก็แล้วแต่แกแล้วกันนะแต่ฉันก็ยินดีด้วยนะแกพอสอเพื่อนสาว
ขอบใจนะเพื่อนรัก พี่ชอบมากแบบนี้ตลอดเลยไอเดียงอนแล้วนะ
โอ้พี่ล้อเล่นนะ รักหลอกจริงหยอกเล่นเข้าใจไหมมุตุ ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับใหม่นะไว้เราไปเที่ยวกันอีก
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ช็อป
ไป งั้นพี่กลับก่อนนะ
นี่ เดียไอเดียไปกับผู้ชายคนนั้นน่ะไอเดียไว้ใจเขาเหรอ
พี่พูดเรื่องอะไรของพี่เนี่ยแล้วพี่ไปรู้อะไรมา
ไอคิวเป็นคนบอกพี่หมดแล้วแล้วก็บอกทุกเรื่องด้วย
คิวนายคิวผีเจาะปากมาพูดแท้ๆเลยแล้วยังไงฉันมั่นใจในตัวเขาเขาเป็นคนดี
มั่นใจนี่ไอเดียมั่นใจในตัวผู้ชายคนนั้นเหรอแล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครบ้านช่องเขาอยู่ไหนครอบครัวเขาเป็นใครเพิ่งรู้จักกันในโลกออนไลน์ไม่ใช่เหรอ
ฟังนะฉันจะรู้หรือไม่รู้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลยมันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องของฉันกับเขาแค่นั้นพี่มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ไอเดียนี่ไอเดียก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพี่ชอบไอเดียพี่เป็นห่วงไอเดียมากเลยนะรู้ไหมอีกอย่างอ่ะพี่กลัวไอเดียโดนหลอกอ่ะ
พี่พุกพี่ไม่ต้องมายุ่งกับฉันตอนนี้ฉันมีคนที่เป็นห่วงฉันแล้วเข้าใจตรงกันนะ หลีกไปสิ พี่ชอบหยุด
อะไรอะน้องไอเดีย
ฉันถามพี่จริงๆเถอะนะเมื่อไหร่พี่จะย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่กับฉัน
ทำไมอะไอเดีย เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนี่
ดีอะไรอะพี่ช็อปฉันอยากให้พี่ย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่กับฉันนี่ฉันถามจริงๆเถอะนะว่าที่ภาคใต้อะพี่ซ่อนใครไว้หรือเปล่า
ไอเดียทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนี้คำพูดคำจาไม่น่ารักเลยนะทำไมอ่ะ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนไอเดียทำไมต้องหาเรื่องพี่ด้วยไอเดียต้องการอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วมันดีตรงไหนล่ะฉันอยากให้พี่อะมาตกแต่งฉันให้เรียบร้อยจะได้ให้เกียรติพ่อแม่ฉันด้วย
นี่ไอเดียพูดไม่รู้เรื่องหรอและอีกอย่างพี่ก็ยังไม่พร้อมด้วย
วันหนึ่งก็ไม่พร้อม2 วันก็ไม่พร้อมนี่คบกันมาเป็นปีแล้วยังไม่พร้อมสักอย่างเลยแล้ว10-20 ปีข้างหน้าจะพร้อมไหมฮะหรือว่ามันจะไม่มีวันนั้นเลยล่ะ
ไอเดียใจเย็นเลยนะถ้าเป็นแบบนี้พี่ไม่คุยด้วยแล้วพี่จะขับรถ
ไม่ต้องหยุดหยุดมาไม่โอ๊ย
อะไรไอเดีย อย่า
มาไปไปไป
ไอเดีย จะชนแล้วไอเดีย
ไอเดีย ไอเดีย แกฟื้นแล้วเหรอ ไอเดีย ค่อยๆลงนะแก
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ก็โรงพยาบาลไงแก
แล้วพี่ช็อปล่ะพี่ช็อปอยู่ที่ไหน
คือ
อะไรของแก อยู่ห้องข้างๆใช่ไหมพาฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยพี่ชอบเขาเสียชีวิตแล้ว
แกพูดบ้าอะไรเนี่ยแกมาแจ้งพี่ช็อปได้ยังไงเกล พาฉันไปเดี๋ยวนี้
ไอเดีย สติไอเดีย ไอเดีย พี่ชอบเขาเสียชีวิตแล้ว
ไม่จริงแกโกหกฉัน
มาร่วมแสดงความเสียใจเหรอคะ แต่พิธีเสร็จหมดแล้วค่ะ
งั้นเหรอคะ ฉันคงมาช้าไป
ฉันชื่ออายนะคะ เป็นภรรยาของพี่ช็อป ฉันว่าฉันรู้จักคุณนะคะ ส่วนคุณน่ะ ก็น่าจะรู้จักฉันดี ฉันไม่โกรธหรอกค่ะ เพราะว่าฉันน่ะรักเขามากเกินกว่าจะตัดใจ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาร่วมแสดงความเสียใจ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉัน ทำไมเขาต้องทิ้งฉันไป ทำไมเขาต้องหลอกฉัน ไหนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าไง ทำไมถึงทิ้งฉันไปแบบนี้
ไอเดีย แกฟังฉันนะ แกตั้งสติไว้ เขาหลอกแก เขามีเมียอยู่แล้ว เมียเขาก็ประกาศไปแบบนั้นอะแกไม่ได้ยินหรือไง
ฉันตัดใจจากเขาไม่ได้ ฉันรักเขา ถึงแม้จะรู้ว่าเขาทำอะไรไว้กับฉัน
แกพูดอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง นี่เขาทำอะไรกับแกเหรอไอเดีย
ไอเดีย
อะไรของพี่เนี่ย แล้วตามฉันมาถึงที่นี่ทำไม
พี่มีอะไรจะบอกไอช็อปคนที่ไอเดียรักนักรักหนามันมีเมียแล้วนะ
พี่บุ๊กพี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยแค่ฉันไม่รับรักพี่ถึงกับใส่ร้ายพี่ช็อปเลยเหรอ
ไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่เชื่อนะสิ
ได้เดี๋ยวพี่พาไปดูมานี่
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย
จะตามพี่มาทำไมเนี่ย
พี่ช็อปอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้อะที่มาเชียงใหม่บ่อยๆอะเพราะว่าหญิงชื่อไอเดียใช่ไหมพี่มีชู้เหรอพี่ไปเลิกกับมันเลยนะ
อายฟังพี่ดีๆนะพี่ไม่อยากมาทะเลาะเรื่องนี้ว่ะพี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมขอให้เราอยู่แบบสามคนผัวเมียอายพี่สัญญานะว่าพี่จะจัดสรรเวลาแล้วก็ดูแลทั้งอายทั้งไอเดียเองอะแต่พี่ขออายอย่างหนึ่งอย่าไปละลานไอเดียเลยนะ
พี่ช็อปพูดออกมาได้ไงอะหลายอย่างอายให้ฉันมีผัวอีกคนไหมล่ะฉันยอมเหรอพี่ยอมเหรอ
อายฟังพี่ก่อน
ฉันไม่ฟังอ่ะพี่ช็อป
ทำไมต้องทำให้มันเป็นปัญหาด้วยอาย
พี่จะไปยอมนะ แล้วพี่ทำทำไมอะ
เป็นไง ทีนี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าไอ้ช็อปมันมีเมียแล้วอ่ะทีเนี้ยเลิกกับมันได้หรือยัง
พี่ช็อปคะ พอดีว่าไอเดียติดธุระนิดหน่อย เราเจอกันที่บ้านนะคะ ไอเดียรักพี่ช็อปนะ
ไอเดียรู้อยู่แล้วเหรอว่ามันมีเมียแล้วอ่ะ
อันที่จริงแล้วอ่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าพี่ช็อปเขามีเมียอยู่แล้ว แต่ฉันรักเขา รักเกินกว่าที่จะตัดใจได้ ยอมหลอกตัวเองว่าเขามีฉันแค่คนเดียว ฉันเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เพียงเพราะอยากที่จะให้เขาอยู่ข้างกายฉัน
โอ้ไอเดีย แกตัดใจซะเถอะ แกก็รู้ว่ามันเป็นรักต้องห้าม
ใช่ มันเป็นรักต้องห้าม พอสุดท้ายแล้ว ฉันก็ครอบครองไม่ได้
ไม่เป็นไร แกยังมีฉันอยู่นะไป กลับบ้านเถอะ ค่อยๆลงนะแก